ได้เวลาล่าแล้ว ตอนนี้ผมเฟส3แล้ว เฮ้ยเฮ้ยใครแอบด้านหลัง สวัสดีพ่อหนุ่ม เอาเฮ้ยกระตุกเฮ้ยอยา มานี่ไอ้เหี้ยไม่โดน มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่โอ้ยไม่โดน ทำไมกระตุกอย่างนี้อ่ะ มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่คอยดูเด้อ โอ้ยมึงหนีไปก่อนเลย มานี่ เอาเฮ้ยไม่โดน แสบจริงๆไงแก๊งนี้เนี่ย คอยดูนะเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู เริ่มจากไอ้เหี้ยนี่ก่อนเลย หมุนมามึงหมุนมามึงหมุนมาหมุนมานี่มึงมานี่ นี่นี่มานี่เลย โลงศพ มานี่เลยโลงศพสบายใจได้พวกมึงเป็นไรต่อไปแน่เดี๋ยว เขารู้นะว่าตัวเองอยู่นั่นน่ะออกมาเถอะ ออกมาเถอะ ออกมาเถอะนะออกมา ออกมา ออกมาออกมานี่เลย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 ออกมาเขารู้นะว่าตัวเองอยู่นั่น <laughs> ไม่กาวินเต็มหัวเลย โอเคเหลือคนเดียว มานี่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  เฮ้ยผมไม่ได้ฆาตกรนานมากเลยนะ <laughs> เจอโลงศพก็เลยเป็นไง ลาก่อนทุกท่าน ตายหมดเลย